เนี่ยมันไอ้นี่ได้เปิดกล่องได้
เฮ้ย
Watch out!
อะไรอ่ะ
มาดู
แป๊บนึงแป๊บนึง มันได้หยิบคูณ6ไปให้แล้วกัน ว้าว ทองคูณ6ไป
อ่า
กูเปิดได้ dog tag 5อัน
อุ้ยเฮ้ย สุดยอด
อู้ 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 บอทไอ้เหี้ย ตรงนี้มันมีบอทตัวนึง อันนี้ไม่น่าใช่บอท
อุ้ย
นะไม่น่าใช่บอท
มันน่าจะตีบอสอยู่
ลงถ้ำเลยเหอะ คนบ้าวะเนี่ย
Watch out!
เฮ้ยเชี่ยมันยิงกูไอ้สัตว์ มันยิงกูมึงคนน่ะ ไปละไอ้เหี้ย มีบอทอยู่เลย เราจะไปอยู่ไหนดีอะ ในรถไฟได้ปะ ไม่ได้เหี้ย เข้าไม่ได้
มันจะลงมาปะวะ
กูก็คิดอยู่เนี่ย
A few minutes later.
เอาไงดีหรือเราจะไปเลยไม่ต้องรอ
ไม่รู้อุ้ยมันโผล่
มันเห็นกูนี่หว่า เอ้าเชี่ยกูน็อกไอ้สัตว์ มึงกูน็อกนะ เดี๋ยวมึงรอมันวิ่งมา
No, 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 no. Wow.
มันมาปะ
ยัง มันมีเยอะอะมึง2 ถึง 3เลยอะ กูคานไปให้มึงแตะ
น็อกหนึ่งเมื่อกี้
ทำไมกูน็อกเร็วอย่างนั้นวะ
ใช่เขาว่ามันโปร
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ขึ้นรถไปเลยปะหนีเลย
มันมาแล้วมึง
ตาย
หมดเลยเหรอ
หมด
ง้างระเบิดอยู่ไอ้เหี้ย
เล่นใครไม่เล่นมันเล่นกับกูอีดอก
หมดจังวะไอ้เหี้ย มันไม่เห็นของเลยวะ มันกูไม่เห็นอะไรเลยอะ อ่ะให้ dog tag เหรอ ตบอีกศพมึงเธอเห็นของด้วยเหรอหรือว่ามีแค่ dog tag
ไอ้เฮียกูทำได้กูทำได้
ศพนี้เขาไม่เห็นของเลยอะเธอ
ไม่เห็นเหมือนกัน
อ๋อเธอมีน้ำบ้างปะเขาขอน้ำไปดิ
กูทำได้กูจะร้องไห้
เออโหดโหด เนี่ยกูยังงงอยู่เลยมันตายกูยังง้างระเบิดอยู่เลย thank you
5 minutes later.
เป็นอะไรวะ
กูม่วง
ตอนแรกกูเอาใจนอนเล็งไว้เผื่อมันแบบค่อยๆโผล่ออกมา
บอดเยอะมากเลยไอ้เหี้ย
มันจะปาระเบิดไอ้เหี้ย
เหี้ยกู คิดว่าเราจะไม่รอดซะแล้ว
แต่พี่ อ่า อย่างดีอ่ะมันแตะผ่านประตูได้สัส
มีคูณหกตรงเนี้ยมึงเอาปะ
เอา
เนี่ยมันไอ้นี่ได้เปิดกล่องได้
เฮ้ย
วะ
Watch out!
อะไรอ่ะ
มาดู
แป๊บนึงแป๊บนึง มันได้หยิบคูณหกไปให้แล้วกัน ว้าว ทองคูณหกไป
อ่า เย้
เจ้าก็จะได้หมวกหกสักที
ดีใจอ่ะ ดีใจ
โอ้ baby โอ้ baby ใส่ล็อกยัง
แต่เรา เนี่ยดีใจจังเลย ดีใจมากเลยค่ะ
A few minutes later.
ตุ่มส้มด้วยเอาขึ้นทางนู้นเหรอเดี๋ยวไปเลยตามไป
Okay.
โอ้ยทำไมเกาะกูซ่อมไม่ได้อะ ได้ยินเสียง
แล้วก็มีระเบิดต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 รงนี้จำได้ปะ ติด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 ตุ่ม
ไอเอ็มโฟสีม่วง
อืม
เปิดเป็นมือกูเลยเหรอ กูได้เปิดแต่กล่องไอ้นี้กล่องอุปกรณ์
เฮ้ยมึง
อะไร
อู้ มาดูสิมาดูสิ
ให้ไปดูดิ
กูเปิดได้ dog tag 5อัน
อุ้ยเฮ้ย สุดยอด
อู้ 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 เต้นโชว์ไปทีดิ ตะปิดตะไปตะปัดตะเป้เก็บแหละ
เฮ้ย
จุม
เราควรจะออกแหละกูได้ปืนสีม่วงมาด้วย
อืม จะออกเลยเหรอ เข้าไปได้ทองอีก2ก้อนทำไงเนี่ย
เออไปดีกว่า
อืม จะเข้าไปข้างในเลยวะหรือว่าจะฟาร์มทางซ้ายก่อน ฮะ
เข้าเลยก็ได้
Okay.
ขอลองซ่อมเกาะก่อน เอ๊ะซ่อมไม่ได้อ่ะ
ไปเข้าเลยก็ได้
ตอนเธอซ่อมเธอทำยังไงอ่ะเธอลากทุกชิ้นเลยปะ
เขาแต่เขาก็ทำแบบลากแค่ชิ้นเดียว ลากทีสองทีก็ได้แล้วด้วย
อืมเขา ไม่ได้อีก
กูว่าเราอยู่ข้างนอกอะหรือไม่ก็อยู่ในรถไฟแล้วยิงมันก่อนไหม
ได้
เพราะพอมันตายมันมีดีเลย์เกิดอะ หมดอย่างวะ
ยัง มาอยู่อีกฟากหนึ่งของไอ้นั่น รถไฟ
อืม แล้วฝั่งนี้อะ โซนนี้หมดยัง
ยังมีอีก
อืม ชิ้นส่วนเทคโนโลยี เยี่ยมโอ้โห กูเสียสละไปเปิดอันในสุดเอง เปล่าหรอกกูเปิดไม่ทันอันที่อันอื่นมึงไล่เปิดหมดแล้ว
แงอู้ได้ถึงว่า ออกอีการมาเปล่า
ปุ่มทองอะไรล่ะนาฬิกาเนี่ยสูงสุดละ
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดสัตว์
ในรถไฟเปิดยังอ่ะ
ยางกำลังเปิด
โอเค
นกบินตัดหน้ากู
เฮ้ยมันกัดมึงโดนด้วย
อุ้ย
ออกดีกว่า
กูใช้กระสุนฟ้ายิงนี้
อืม
มึงคือกระสุนคูบัก
เป็นยังไงเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนระดับไม่ได้เหรอ
อืม
อืมกูก็เคยเป็น ทำใจซะนะมึงอ่ะมันมีระเบิดอ่ะไอ้เหี้ยเอาปะ
หายละ ไม่เอา บอทใช่ไหมเสียง
บอทบอท
ไปออกไอ้เหี้ย วิ่ง
มึงมันมีเสียงเดินมา อ๋อไอ้เหี้ยบอท
ใครไม่กลับกูกลับ
มึงไม่รอกูเลยอ่ะ ใจร้ายวะ เธอมันไร้ซึ่งปราณี คนขี้งก บอสตรงนี้โดนตีไป ตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้
ปะ
อะไรมีมายืนบายบายเลย
ว้า